กัญชาเป็นสิทธิพื้นฐานในการเข้าถึงพืชพื้นเมืองของประชาชน การรวมตัวของประชาชนคนไทยวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเจตนาอย่างชัดแจ้งว่าต้องการสิทธิพื้นฐานในการเข้าถึงพืชกัญชา พื้นเมืองที่เรียกว่ากัญชา ซึ่งการเข้าถึงยา อาหารและผลิตภัณฑ์จากกัญชานั้นจะนำไปสู่สุขภาพที่ดีของคนไทย และเป็นหนทางสู่การขจัดความยากจนตามหลักการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่เป็นแนวทางการพัฒนาของประเทศ ทั่วทั้งโลก พืชกัญชาไม่เพียงแต่เป็นพืชพื้นเมืองของไทย แต่ยังเป็นพืชแห่งวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน เรามีภูมิปัญญาและคติชนท้องถิ่นมากมายเกี่ยวกับการนำพืชกัญชามาใช้ประโยชน์ทางด้านอาหารและยา ทว่ารัฐได้พรากกัญชาจากวิถีชีวิตของประชาชน ด้วยการออกกฎหมายให้กัญชาเป็นยาเสพติด แม้ว่าปัจจุบันกฎหมายประเทศไทยได้ถอดกัญชาออกมาจากยาเสพติดแล้วก็ตาม ส่วนพระราชบัญญัติกัญชากัญชงฉบับใหม่ที่พรรคภูมิใจไทยส่งไปยังสภาผู้แทนราษฎรนั้น เครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยเห็นว่าเป็นกฎหมายที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะ เพราะมีลักษณะของการกีดกันทางการค้าและกีดกันไม่ให้ประชาชนเข้าถึงพืชกัญชา ทั้งนี้เครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยขอแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าเราไม่ต้องการ เราไม่ได้ต้องการกัญชาเสรีแบบไร้ขอบเขต แต่ต้องการให้ประชาชนเข้าถึงสิทธิพื้นฐานจากพืชพื้นเมือง โดยเครือข่ายเห็นว่าต้องมีกฎหมายและกฎเกณฑ์ควบคุมให้มีการใช้กัญชาอย่างเหมาะสม ตามแนวทางอนุสัญญาขององค์การสหประชาชาติ ซึ่งเราขอเรียกร้องให้พระราชบัญญัติกัญชากัญชงฉบับใหม่นั้นกัญชาเป็นพืชพื้นเมืองที่ทุกคนควรเข้าถึงได้อย่างเป็นธรรม รัฐต้องส่งเสริมการพัฒนาสายพันธุ์และผลิตภัณฑ์ รวมถึงการกำหนดกฎเกณฑ์ การคุ้มครองผู้บริโภค โดยพระราชบัญญัติฉบับใหม่จะต้องไม่กีดกันประชาชนเหมือนพรบฉบับภูมิใจไทย ในมิติการพัฒนาที่ยั่งยืน หากประชาชนไทยทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงพืชกัญชา ในฐานะพืชพื้นเมืองและพืชแห่งวัฒนธรรมได้ โดยไม่ถูกกลไกทางกฎหมายทำการกีดกันให้อยู่ในมือของกลุ่มทุน เช่นเดียวกับที่ปรากฏอยู่ในพรบของพรรคภูมิใจไทย พืชกัญชาจะเป็นพืชพื้นเมืองสำคัญที่สามารถสร้างสรรค์ระบบเศรษฐกิจให้เกิดการกระจายผลประโยชน์แก่ประชาชนคนไทยตั้งแต่ระดับชุมชนไปจนถึงระดับประเทศได้อย่างแน่นอน การเคลื่อนไหวของเครือข่ายในครั้งนี้จึงไม่ใช่การเรียกร้องเพียงเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับพืชกัญชาเพียงเท่านั้น แต่เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อความเป็นธรรมและการเปลี่ยนแปลงการควบคุมทางเศรษฐกิจของประเทศด้วย เก้า มิถุนาคืนอนาคตกัญชาให้ประชาชน เครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทย ขอบคุณครับ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จุดเลยครับ
วันนี้พวกเราก็มาร่วมตัวนะครับนะเพื่อมาแล่ เพื่อมาจุด
Hello everybody, we are Kancha people.